ตะบีตัดไผ่พี่น้อง สะพ่อเราได้เมียขี้ลาย <laughs> อันนี้ด่าผัวหรือด่าเจ้าของวะ <laughs> ตัดกันเรือมายุมาหยะ ได้เมียขี้ลาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจสีก็อยู่สวนไผ่เช่นเคยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า อันนี้เป็นสวนไผ่ใกล้บ้านนะคะ เนี่ยจอดรถไว้ตรงนั้นค่ะ อันนี้ยังพอเห็นรถได้ มาตัดไผ่คือเก่าค่ะพี่น้อง ขายข้าวหลามแล้วก็บ่แม่นแล้วนะไปสิได้เงินเขาพี่น้องเอ้ย อันนี้เจสีขนไผ่ออกมาค่ะ ตัดได้พักนึงแหละ ให้เข้าไปขน ตัดไว้ว่าจะเอาต้นใดแล้วก็ ให้ตะบีคอน มีแต่ลำใหญ่ๆค่ะพวกนี้ แม่พุ่นน่ะ ลำใหญ่คักพี่น้อง นี่ นะใหญ่ ใหญ่ส่ำใด ใหญ่ส่ำกำปั้นพวกนี้นะ ป๊าด มีทั้งใหญ่ทั้งมันก็ใหญ่เงาๆมันเนาะพอขึ้นไปขึ้นไปมันก็หน่อย ราคามันก็จะลดลงนะคะข้าวหลามเราสิบ่ได้ขายราคาเดิมดอก เดี๋ยวคนไม้ไผ่แป๊บนึงจ้ะ อันนี้ไผ่ที่คนตัดได้จำนวนหนึ่งแล้วนะคะพี่น้อง นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปขนเอาอีกค่ะตะบีตัดอยู่ทางในพุ่น เดี๋ยวจะไปคอยหนาวก็เลยไปเอาเสื่อ เดี๋ยวไปซอยตะบีตัดตะบีขนอีกรอบนึงค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆหนาวแค่ไหน อัน น้ำที่มันไหลมันเป็นทางน้ำไหลอ่ะ เป็นน้ำแข็งเบิดมึงเนี่ย แต่หมู่ข่อยก็ยังได้มาตัดไม้ไผ่ หย่อนทำมาหากินเนาะพี่น้อง โอ้ย เอาแหนงมันออกนะกว่า ตะบีตัดไผ่พี่น้อง สะพ่อเราได้เมียขี้ลาย <laughs> อันนี้ด่าผัวหรือด่าเจ้าของวะ <laughs> ตัดกันเรือมายุมาหยะ ได้เมียขี้ลาย เอ๊ะด่าเจ้าของหรือด่าผัว เวลาตัดเขาก็จะเอา ไผ่นี่เก็บไว้ทั้งข้างเนาะพี่น้องบ่ให้มันหกทางยางเฮาแหนงมันน่ะนะเก็บไว้เก็บไว้มื้อหน้าเฮามาตัดจะสำบาย ไอ้คนไปเจ้าแหนงมันเต็มหนึ่ง เฮาก็สิ อันบุกเบิกทางเองเด้อจ้ะนี่นะแต่ก่อนน่ะเป็นป่าหกๆ ข่อย ถางทางเอาเองให้ก็ซาวหน้าพุ่นเด้อนี่นะ โอ้ตัวหนึ่งก็งามเด้อเด้อดิ
โอ้ยเอามืออื่น ทำไม
แต่แล้วก็ขนขึ้นรถทีนี้ เพิ่นสิได้เงินเขาพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ข่อยใส่เสื้อนี่ข่อยหนาว จนว่าข่อยย่างบ่ได้แล้ว เหลือที่ยังบ่ขน อีกประมาณ หารอบพี่น้อง ขนไปอีก5รอบ โอ้ยเมื่อย ลำใหญ่ๆน่ะเอาไปแล้ววะ 2-3 ลำ ฮะ
หนาวเข้า
ค่ะ วันนี้เอาไปเยอะนะคะ ก็ขายเยอะ ได้หลายค่ะมื้อนี้ได้หลาย ไม่จะบอกง่ายๆ แม่นไผนี่นะ เออ มื้อนี้ชอนก็มาด้วย ชอน สนุกไหม มานั่งในรถอะ <laughs>